สวัสดีค่ะ มาร้านนี้มีทุกอย่างที่ต้องการนะคะ Lidl ค่ะ เมื่อวานมาถึงเยอรมันเป็นวันอาทิตย์ ร้านขายของในเยอรมันก็จะปิดหมดทุกร้านนะคะ วันนี้วันจันทร์ก็เลยออกมาหาของใช้ของรับประทาน พาเพื่อนๆมาด้วย มาร้านนี้นะคะ หลายๆร้านในเยอรมันก็จะเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ ไปร้านเดียวได้ทุกอย่าง ได้เกือบทุกอย่างนะคะ ขนาดมันเทศของไทยยังมีเลยค่ะ มันฝรั่ง หอม กระเทียม ผักผลไม้ แครอท เซเลอรี่ บรอกโคลี มีมากมายหลายอย่างนะคะ กะหล่ำปี เพื่อนๆดูตามไปนะคะ มีผักสลัดหลายๆชนิด เพื่อนๆมองกันทันไหมคะ มะเขือเทศหลายๆพันธุ์หลายๆชนิด แตงกวาก็มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เห็ด พริกแดง พริกหวาน ต้นหอมผักชี พริกมะนาว แตงกวาอย่างลูกใหญ่ลูกเล็ก พริกหวานสีเขียวสีแดงสีส้ม ต้นหอมถั่ว ผักสลัดเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนของแห้งก็มีมากมายค่ะ อันนี้เป็นพวกขนม พวกช็อกโกแลต พวกของหวานต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นของดอง ของแห้ง มากมายค่ะ เพื่อนๆดูตามกันทันไหมคะ ของสด ปูปลาหมูเนื้อ ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ครึ่งตัวนะคะ ถุงหนึ่งครึ่งตัวเป็นชิ้นก็มีค่ะ มีปลาหลายชนิดพอสมควร เครื่องปรุงต่างๆ เพื่อนๆมองตามกันทันไหมคะ มีเกือบทุกอย่างค่ะ ของหวานของคาวแยม ไข่ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ หมูเนื้อไก่ ไก่งวง มากมายหลายชนิดนะคะ แยกเป็นส่วนๆเรียบร้อย อกไก่ปีกไก่ ไก่ทั้งตัวอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงรส มีซุป มีไส้กรอก สารพัดไส้กรอกค่ะ ชอบแบบไหน ซื้อแบบนั้นไปรับประทานกันนะคะ ไส้กรอกก็เยอะแยะ เนยแข็ง เนยแข็ง ชนิดต่างๆ เพื่อนๆมองตามทันไหมคะ ไอศกรีมก็มากมายหลายชนิดค่ะ ถึงอากาศหนาวบางครั้งก็อยากจะทานไอศกรีมนะคะ มีของเยอะมากมายค่ะ ของหวานช็อกโกแลต เครื่องดื่ม เสื้อผ้ารองเท้าของใช้ สุราต่างๆ เหล้า เบียร์ ไวน์ ทุกอย่างมีขายที่นี่ค่ะ ร้านขายของประเภทนี้มีหลายบริษัทหลายยี่ห้อนะคะ Lidl Aldi Norma มีอีกมากมายหลายร้านนะคะ หลายบริษัท แต่ก็มีของประมาณคล้ายๆกัน มาที่เดียวมีครบเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ มีส้ม มีแอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง ลูกพีช องุ่น เป็นแค่บางส่วนของร้านนี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆมาเดินชมกันให้ครบ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเดินซื้อของด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ